ก็ฮัลโหลสวัสดีนะคะมาวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม อาร์ วี เหมือนเดิม แต่วันนี้เนาะเราก็เอออัดคลิปบ้าง อันนี้คือเป็นเกมที่แบบว่าเล่นเล่นมาเมื่อนานมาแล้ว คือน้องฉันแบบว่าชวนเล่น ฉันก็เลยมาเล่นกับนาง สงสัยนางคงอยากเห็นฝีมือตัวแม่ตัวมัมห้าหกว่าเขาเล่นกันยังไง ป่ะแล้วก็จะไปโชว์ให้ดูนะคะ มาตรงนี้เนี่ยจากที่เราเห็นใน minimap เนาะแล้วก็เห็นอีเทลหลุดมานะคะ แล้วก็ลำคาชบุยสบายบูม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 บรัมบรัมบัมบัมไปเฮไปเฮนะคะ เออ แล้วตรงนี้นะคะ อีดอกมานะหมด อุบาทมากแล้วชีวิตคือแบบหน้าหลัง โอ้โหโดนลุม คิดว่าจะไม่รอดแล้วสรุปรอดเฉย มาแล้วคืออีลอตเตอรี่เลือดเหลือน้อยมากแต่มานาฉันหมดเออฉันก็ไล่จึ๊บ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 แล้วนางหมาก็รอรับฉ่ำเกินพี่สาวงงไปหมด มาแล้วตรงนี้นะเราก็มาช่วยน้องฉันนะคะ ข้างล่างแล้วเห็นคิกซี่หลุดมาแล้วก็ระบำนะคะชโบชเบเบเฮบะเลเฮเฮเฮนะแต่ด้วยความที่เป็นลูก จี เอ็ม เนอะบุญก็หนานิดนึงก็เลยหลุดออกไปได้หน่อยเกิน โอ้ยมาแล้วตรงนี้นอกจากที่ฉันช่วยข้างล่างเนาะทำอะไรไม่ได้ฉันก็เลยจะกลับการแล้วเจอนางคิกซี่นะคะฉันก็ลำเลยค่ะมารอบนี้บุญหมดแล้วนะคะได้เวลาขิดแล้วนะคะหนู มาค่ะตอนนี้นะคะมีปวกกำลังจะมาแทบ้านแล้วนะคะสองตัวค่ะแล้วก็ไม่กลัวนะคะเปิดวงลำใส่หน้ามันเลยค่ะนี่มาค่ะสองคนแล้วไงคะมาสิคะมาค่ะด้วยความที่มูลานะคะถอดใจไปก่อนนะคะเหลือเจนั่งลอตเตอรี่นะคะดวงซวยค่ะก็โดนเราเก็บงานไปค่ะ มาค่ะด้วยความที่เจอ carry หลงมาจากฝูงนะคะแล้วเลือดน้อยมากแล้วเราก็กระหายเลือดกันสุดๆนะคะเราก็เข้าไปลำในป้อมอย่างไม่เกรงกลัวนะคะแล้วก็เออเก็บงานมาได้แล้วเลือดฉันเหลือน้อยมากแล้วก็มีคนหิวเลือดเหมือนกันค่ะนางลอตเตอรี่จะเข้ามานะคะแต่ด้วยความที่เรามั่นค่ะแล้วเราเป็นตัวแม่ เค ห้าหก นะคะเราก็เก็บงานมาได้เหมือนเคยค่ะโอ้ยอย่ามาเก่งนะคะอีลอตเตอรี่มาตรงนี้นะฉันก็มาเคลียร์กลางอย่างสวยๆนะคะแต่ว่าเจอนะคะพบเจอนางลูก จี เอ็ม นะคะด้วยความมั่นของเรานะคะแล้วก็เข้าไปลำเลยค่ะอย่าไม่เกรงกลัวนี้แล้วก็เก็บงานมาได้เจลอตเตอรี่นะคะเห็นแบบว่า เราน่ากลัวเกินเนาะเจก็คือไม่กล้าเข้ามาแล้วฉันก็สาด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  skill แล้วก็บิงอัดไม่ออกไปออกไปค่ะ มาแล้วก็ให้น้องฉันตีป้อมเนาะอย่าเข้ามานะคะขิดนะคะบอกก่อนเออเราก็ได้ป้อมกลางมาอย่างสวยๆมาตรงนี้นะเราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะจะมาโซนพุ่มแต่แบบว่าฝั่งตรงข้ามเหมือนอยากมีเรื่องมากนะคะฉันก็นี่ค่ะลำไปค่ะเจออีเทลปุ๊บลำอัดหน้าอีเทลก่อนเลยค่ะอย่านะคะอย่ามันมายิงฟรีเอออีเทลก็รอดไปได้นะคะแล้วก็มีเพื่อนอีกสองคนมาช่วยรับเนาะแต่ด้วยความที่รักเพื่อนมากแล้วก็ก็ต้องคิดแทนเพื่อนเนาะ สมน้ำหน้าแหมรักเพื่อนเหลือเกิน มาค่ะตรงนี้นะคะก็แบบว่าศัตรูมันอยากมีเรื่องมากนะคะก็เจอค่ะฉันเปิดวงลำไปเลยค่ะบวกกับ ulti อาญานะคะลำชบุยสบายสโบชเบอะไรเฮนะคะเออมาสิกลัวที่ไหนล่ะลำขีดหนึ่งเออมาสิมูลาดมาสิเออมูลาดกลัวก่อนนะคะก็เลยหนีไปก่อน มาค่ะด้วยความนะคะที่เรารักป้อมล่างมากเนี่ยแล้วเราก็ไม่เกรงกลัวนะคะเราก็เข้าไปลำเลยค่ะแล้วก็โดนคิกซี่กันซีนนะคะจบ อีดอกเลื่อนเราก็กลับบ้านนะคะ อย่าหากันงงเกิน ตรงนี้นะคะ ในระหว่างที่เพื่อนฉันกันบ้านเนี่ยแน่นอนนะคะ ว่านางเอกออกมาแล้วค่ะ ก็ลำค่ะลำไปค่ะลำเออ มาสี่นางเอกมาเก็บงานแล้วค่ะ มาค่ะ ใครเก่งใครกล้าใครมั่นมาเลยค่ะเจลอตเตอรี่จบ เออเยติกเหลือนิดเดียวเสียดายมาก ไม่ขีดเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ มาค่ะตรงนี้นะคะ แล้วก็ฉันก็มาโซนพุ่ม L ไว้เนาะแต่ด้วยความที่แอสติกมาแอบพุ่มนะคะ คือไม่เห็นเลยคุณพี่ค่ะแหมตัวเล็กมาก แล้วก็นางเข้าไปฟันน้องฉันนะฉันก็แหมแกทำน้องฉันเหรอฮะแกก็ต้องโดนค่ะ ชีวิตแลกชีวิตมาค่ะ เออ ขีดไปเนาะอย่ามาเก่ง มาค่ะหลังจากที่จ้องหน้ากันอย่างยาวนานแล้วนะคะ ฉันก็เข้าไปเปิดอีเจลอตเตอรี่ก่อนเลยค่ะ มาค่ะขีดคนแรกค่ะ แล้วก็เจแอทิกตามมานะคะอืมเข้ามาลำในวง Lauriel งี้ก็เสี่ยวสิคะมาค่ะ แต่ว่าฉันเอาตัวหลังก่อนนะคะด้วยความที่เราเป็นตัวแม่ assassin เค ห้าหก แล้วฉันก็เก็บสี่นะคะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเลย ฉันเก็บสี่นะ เออ หมดทีมนะคะ เหลือใครไม่รู้ฉันจะจำไม่ได้อ่ะ มาหลังจากที่มันขิดสี่นะคะแล้วก็เข้ามาลำในป้อมนะคะ อย่างไม่เกรงกลัวใดๆ เออ ฉันจะเข้าเป็นโซนให้น้องฉันนะ แต่โอ้โหลอตเตอรี่คือแบบว่าไปสุดเกิน แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราจบป้อมได้ เราสวย มาจบเกมมาแล้วนะคะ ฉันก็ได้ เอ็ม วี พี นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เพิ่งลองภาคครั้งแรก ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง เออ คอมเมนต์ติเตียนกันได้นะ เออ ไปแล้วทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่เนาะคลิปหน้าคลิปใจ ไปละจุบุ